สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีตุลแล้วนะคะ ช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ขอฝากขอบคุณมิตรรักแฟนเพจทุกคนเลย แล้วก็คอมเมนต์ที่ส่งกำลังใจเข้ามาให้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากๆ มาดูกันนะว่าความรักของคุณช่วงนี้เป็นยังไงบ้างชาวตุลนะคะ เรื่องราวอาจจะสลับกันได้นะคะ ต้องบอกก่อนนี่นี่คือการเปิดดวงโดยรวมนะ สำหรับคนที่มีคู่มีประเด็นกันอยู่นะคะ ดูซิว่าความรักของคุณช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะ ของใครความรักที่ดีๆไม่มีปัญหาผ่านได้เลยนะคะ ฟังได้ฟังแล้วก็ผ่านๆเอา ว้าว ว้าว ชาวตุล ชาวตุลจ๋าทำไมมองเห็นว่า อืมตอนนี้คุณมีความรักกับใครอะ หรือว่าแต่ก่อนหน้านี้คุณมีคู่รักคุณมีประเด็นนะคะเป็นความรักที่คุณเปิดเผยไม่ได้ด้วยอะนะคะที่เรามองเห็นเลยอะหรือแม้แต่สถานะตัวคุณอะเขาไม่ให้ความชัดเจนในสถานะตัวคุณ อันเนี้ยชัดเจนมากที่มองเห็นเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งความรักของคุณมันเป็นความรักที่หนึ่งสามเศร้าแน่ๆแล้วมันทำให้เกิดการผิดหวังขึ้นมาก่อนหน้านี้นะคะแล้วเราก็ยังมองเห็นคุณก็ยังรักเขาอะทั้งๆที่ตอนนี้ อืมมองว่าตัวคุณพยายามอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วค่ะคุณพยายามคิดว่าเอ้ยฉันไม่มีเขาฉันก็จะอยู่ให้ได้อะไรประมาณนั้นน่ะนะคะแต่ทีนี้ว่ามันเป็นไปได้มันก็ยังคงหลงเหลือต้องใช้คำว่าหลงเหลือว่าหลงเหลือความผิดหวังหลงเหลือความคิดถึงมากกว่านะคะแล้วเราก็มองเห็นความชัดเจนมากเลยว่าก่อนหน้านี้คุณกับเขาจบกันมาแบบ ชนิดที่ชนิดที่มันเป็นรักสามเศร้าแล้วคุณก็ผิดหวังด้วยนะคะบางทีก่อนหน้านี้ทำไมเรามองเห็นคุณตามง้อเขาแล้วอะ แต่มันไม่เป็นผลเท่านั้นเองมันดูแล้วว่าตัวคุณเริ่มพยายามตัวคุณคิดอะว่าเฮ้ย ต่อไปเนี้ยถ้าเกิดอะไรขึ้นหรือเราสองคนจะกลับมารักกันใหม่มันจะเป็นไปได้ไหมอะไรประมาณนี้หรือแม้แต่กระทั่งว่าตัวคุณอะ กับเขามันไปไม่ไม่ถึงฝั่งฝันนี่คะมันสถานะหนึ่งแหละมันไม่ชัดเจนสองคืออาจจะเป็นเพราะว่า เขาไม่เปิดเผยแสดงตัวตนของคุณหรือแม้แต่กระทั่งว่าตัวคุณไปแอบรักคนที่เขามีเจ้าของแล้วก็ประมาณนั้นนะคะเนี่ยที่มองเห็นเลยแต่รู้ทั้งรู้ว่าตอนนี้ตัวคุณก็ยังมีความรักมอบให้เขาแหละทั้งทั้งที่คุณก็รู้อยู่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีอุปสรรคตลอดเลยเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ มาดูเขานะ ว้าว โอเค เรามองว่าฝ่ายเขาอะ ไม่ใช่ไม่คิดถึงคุณนะเราก็มองว่าเขาคิดถึงคุณนะแล้วเราก็มองเห็นว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้เขากับคุณอะมันเคยเครียดตกลง ใช้ชีวิตร่วมกันหรือตกลงแบบว่า ให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะมันเป็นไปในทิศทางที่ว่ามันน่าจะดีขึ้นกว่านี้แต่ตอนนี้มันดูทุกสิ่งทุกอย่างมันคือมันจบกันแล้วอะค่ะแล้วมันก็ผิดหวังกันทั้งคู่ด้วยนะคะแต่เรามองเห็นความในใจของเขาที่ว่าเขาก็ยังคง คงแอบมีคุณเล็กๆน้อยๆทั้งๆที่เขารู้ตัวอยู่แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณกับเขามันจบกันแล้วแล้วเขาก็อยากจะอยากจะใช้ชีวิตแบบไม่ต้องมานั่งคิดถึงไม่ต้องมานั่งเครียดเรื่องของคุณนะคะเพราะเขาคิดว่าโอเคเรื่องราวของเขากับคุณที่ผ่านมา มันมีประเด็นมีปัญหารักสามเศร้าที่แน่ๆคือรักสามเศร้าแล้วล่ะสองความสัมพันธ์ของคุณอะ กับเขาอะมันไม่ชัดเจนกันไปไหนสักทีเลยคือมันไม่มีการพัฒนาไปไหนสักทีเลยหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องราวปัญหาของคุณกับเขาอะ เรามองเห็นเขาว่าเขาพยายามที่จะไม่แก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นมากกว่าด้วยนะคะในประเด็นของคุณคือ หนึ่ง เป็นฝ่ายเขาเองหรือเปล่าที่มีใครหรือเป็นฝ่ายคุณเองหรือเปล่าที่มีใครที่อยากจะบอกคุณว่าปัญหาตรงนี้มันไม่มีรับมันไม่ได้รับการแก้ไขใดๆเลยทั้งสองฝ่ายไม่ว่าคุณหรือเขานะคะแล้วเราก็มองเห็นว่าต่างคนต่างอยากอยู่ได้ด้วยตัวเองต่างคนต่างจบ จบแบบไม่สวยอะนะคะมันเป็นสถานะที่แบบว่ามันเคยมีการง้อกันมาแล้วด้วยของชาวตุลนะ ที่มองเห็นนะคะมันรักสามเศร้าด้วย ที่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วมันเป็นความรักที่ผิดหวังที่มันไปต่อยากนะคะต้องบอกแบบนี้เลยความสัมพันธ์อะไรก็ตามแล้วแต่มันไม่ได้พัฒนากันไปไหนเท่านั้นที่เห็นนะคะ มาดูนะว่า ความในใจของชาวตุลค่ะอยากจะบอกอะไรให้เขารับรู้บ้างนะคะ ชาวตุลเรามองว่าคุณเข็ดกับความรักอะค่ะ ทำไมเรามองว่าคุณแบบว่าคุณเบื่อ มีคนเข้ามาหาคุณนะแต่คุณก็ไม่สนใจใยดีด้วยอะเรามองว่าคุณยังคิดถึงเขาอยู่เลยอะค่ะก่อนหน้านี้คุณกับเขามันเคยคิดเคยอยู่ด้วยกันหรือเคยมีความสัมพันธ์กันที่แบบว่า จะพัฒนาต่อยอดแล้วอะนะคะเคยคิดวางแผนร่วมอนาคตร่วมกันด้วยอะที่มองเห็นน่ะแต่มันเกิดมีอุปสรรคเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเท่านั้นเองนะคะ มันก็เลยต้องแบบว่า อืมมันจบกันน่ะ ถึงบางคู่อ่ะถ้าไม่จบมันก็อยู่แบบว่าต่างคนต่างเหมือนกับต่างคนต่างอยู่เลยตอนนี้นะคะที่เห็นน่ะ มันเป็นรักสามเศร้าจริงๆ ที่เกิดขึ้นมา ประเด็นเลยก็คือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแน่ๆอยู่แล้วล่ะที่มีชัดเจนมากๆคือมีครอบครัวด้วยนะคะ มีครอบครัวมีลูกแล้วอ่ะ แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ว่ามันไม่ไม่ไปไหนอ่ะมันมีปากเสียงก่อนจบอีกต่างหากนะคะมันก็เลยทำให้ตัวคุณเองรู้สึกอ่ะรู้สึกเจ็บปวดอยู่จนถึงทุกวันนี้รู้สึกว่าทำไมคุณเป็นคนที่ว่า คุณคิดว่าทำไมคุณไม่สมหวังเลยความรักของคุณกับเขาทั้งทั้งที่คุณเตรียมตัวเตรียมใจมอบหัวใจให้เขาแล้วที่จะคิดอยากจะมีอนาคตร่วมกันกับเขา ด้วยซ้ำนะคะที่มองเห็นน่ะ ด้วยความที่ทุกวันนี้คุณอยากบอกเขาเหลือเกินว่าคุณคิดถึงเขาอ่ะก่อนถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลกันยังไงคุณก็ยังคงคิดถึงเขายังมีเขาอยู่ในใจนะคะยังมีเขาที่ปรารถนาที่จะใช้ชีวิตร่วมทางกับเขาอะค่ะคุณยังไม่ได้มุฟออนไปไหนเลยนะชาวตุลนะที่มองเห็นนะ เดี๋ยวมาดูนะคะคนนั้นของชาวตุลค่ะ คนคนนั้นของชาวตุลช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะในใจเขาอยากจะบอกอะไรคุณ เจ็บปวดเจียนตายกันทั้งคู่เลยหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยดูท่าทางแล้วอะ เหมือนกับชาวตุลเองหรือเปล่าที่มีคนอื่นอยู่แล้วอะค่ะ แล้วทำไมความรู้สึกเขาดูเหมือนมันเจ็บปวดอะ อืม หรือกระทั่งตัวเขาเองมีใครอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วมันมามาจะกับคุณได้เนี่ย นะคะ เขาอยากบอกคุณเหลือเกินว่าเขาว่ารู้สึกผิดหวังเขาก็รู้สึกเสียใจนะคะที่ต้องเสียคุณไปนะคะแต่ยังไงเสียเขาก็ต้องยอมจำใจเสียคุณนะคะเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าอุปสรรคหนทางรักระหว่างสองเราอ่ะมันมีปัญหามากมายเหลือเกินมันไม่ใช่รักแค่สองคนมันเป็นความรักสามคนในเวลานี้นะคะแล้วเขาก็ยังคงไม่วายไม่วางที่จะคุณออกจากอกจากหัวใจเขาอ่ะเรามองเห็นว่าเขาเสียใจนะแล้วก็คิดถึงแล้วก็ผิดหวังด้วยอืมคือทำอะไรไม่ได้ในตัวเขาเลยอุปสรรคมันเยอะเหลือเกินนะคะที่มองเห็น เขาก็พยายามใช้ชีวิตของตัวเองที่ว่า ไปสร้าง ไปเขาเรียกว่าอะไรไปสร้างฐานะตัวเองสร้างครอบครัวตัวเองแล้วล่ะคือต้องยอมปล่อยตัวคุณออกไปอะค่ะมันก็เลย อยากกลับมาไหมหรอมันมองไม่เห็นหนทางกลับมามากกว่านะคะเรามองเห็นแต่ว่าเขารู้ตัวรู้ชะตากรรมว่าทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันมีแต่อุปสรรคขวากหนามเขาต้องยอมปล่อยคุณไปเลยอะค่ะนะคะทั้งทั้งที่บอกแล้วว่าเขาว่าเจ็บปวดมากอะไรอาวรณ์คุณมากด้วยนะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าแนวโน้มของคุณกับเขาอะ จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะเดี๋ยวมาดูแนวโน้มนะ ชาวตุลเรามองเห็นความมั่นคงในใจของคุณยังเต็มเปี่ยมเลยอะค่ะคุณยังรักเขาคุณยังหวงแหนเขาอยู่เลยอะ อืม ทำไมคุณยังแอบเฝ้ารอคอยเขาอะเฝ้ารอคอยเขาอย่างเดียวไม่พอเรามองเห็นคุณไปแอบสืบแอบส่องเรื่องราวของเขาด้วยอะค่ะนะคะความเป็นไปในชีวิตเขาหรือคุณอยากรู้ว่าเขาอยู่ดีมีสุขยังไงมั่งประมาณนี้นะ ที่เห็น ความมั่นคงซื่อตรงต่อคุณยังมีให้เขาเต็มเปี่ยมหัวใจเลยอะ ไม่ move on จริงๆทั้งรู้ทั้งรู้ว่าเรื่องราวของคุณกับเขามันเป็นไปได้ยาก แล้วก็มันมีแต่อุปสรรคทั้งหลายนานานับประการเลยนะคะแล้วที่ผ่านมาคุณพยายามผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้แล้วอะแต่มันดูจะไม่เป็นผลสำหรับชาวตุลเลยนะคะที่มองเห็นแล้วเราก็มองเห็นว่าตัวคุณเองอะอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วอะนะ อยากจะมีอะไรดีๆเข้ามาบ้างนะคะที่เห็นนะ คือฉันไม่ไหวแล้วอะฉันคิดถึงเขาเหลือเกินอะไรประมาณนี้ใจก็อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ใจก็อยากจะสลัดเขาแต่สรุปสุดท้ายคุณยังสลัดเขาไม่ได้เลยอะค่ะคุณยังแค่เป็นช่วงของเป็นห่วงของการรอคอยเวลาว่าคุณจะปลดปล่อยความทุกข์นี้ออกจากหัวใจยังไงมากกว่านะคะมองไม่เห็นว่า อืม มองไม่เห็นว่ามันจะเป็นอะไรไปได้เลยนะคะแล้วเราก็มองเห็นว่าอย่างน้อยๆ ไอ้ ไอ้ความที่คุณอยากจะ move on อะไรของคุณอะ เรามองว่าทำไมตัวคุณก็อยากจะกลับไปหาเขานะคะ อยาก move on ด้วยก็อยากอยากกลับไปหาด้วยก็อยากมันคืออารมณ์แบบว่าเรามองว่าคุณเป็นอารมณ์ที่แบบว่า คุณรักและคิดถึงแล้วยังตัดเขาไม่ขาดมากกว่าไอ้การ move on ของคุณเลยมันก็เลยดูซะไม่เป็นผลนะ ถึงแม้ว่าคุณพยายามใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วอะค่ะนะคะแต่ยังไงเสียทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มองว่าตอนนี้ตัวคุณยังไงก็ยังตัดไม่ขาด คุณยังมีความเสน่หาในตัวเขาอยู่เลยอะนะคะยังคงคิดถึงไอ้ความหนหลังครั้งเก่าความรักหวานชื่นอะไรก็แล้วแต่แต่เรามองว่ามันเป็นปัญหารักสามเศร้าเท่านั้นเองนะคะที่ ที่ว่ามันอาจจะเป็นฝ่ายเขาหรือฝ่ายคุณเองที่มีใครอยู่แล้วนะแล้วมันก็เกิดประเด็นแบบนี้ขึ้นมาที่คุณกับเขามันต้องจบกันที่คุณกับเขามันต้องห่างกันและอุปสรรคนานานับประการเหลือเกินนะคะซึ่งมันเป็นไปได้ยากในฝ่ายของคุณนะคะเดี๋ยวมาดูซิว่า <coughs> แต่เราก็ยังมองเห็นว่าคุณอยากจะกลับไปหาเขานะ ใจลึกๆก็อยากจะ move on อีกใจนึงก็อยากจะกลับ เดี๋ยวดูซิว่าตัวเขาจะกลับมาหาคุณบ้างไหมจะมีอะไรปิดบ้างไหมช่วงสิบห้าวันนี้ในเมื่อต่างคนต่างคิดถึงกันแล้วเนี่ยเราก็มองว่าเขาก็คิดถึงคุณเราก็มองว่าเขายังเจ็บปวด แต่เขาทำอะไรไม่ได้ไง นะคะ ว้าว เรามองว่าเขาก็แอบมีความหวังเล็กๆน้อยๆแล้วล่ะนะคะ แอบมีความหวังที่ว่า เอ่อรอคอยคุณ นะคะยังคงรอคอยยังมีคุณอยู่ในหัวใจยังคงไม่ไปไหนเท่านั้นเองนะ ถึงแม้ว่าตัวเขาพยายามจะใช้ชีวิตอยู่ได้โดยลำพังแล้วอะและถึงแม้ว่าตัวเขาอะ อืมอย่างที่บอกชัดเจนเลยแหละว่าคือตัวเขาอะต่อให้มีรักครั้งใหม่เข้ามายังไงเขายังไม่พร้อมที่จะมองใครหรอกนะคะเพราะเขายังคงอาลัยอาวรณ์คุณเหมือนกับที่คุณอาลัยอาวรณ์เขานั่นแหละนะแล้วก็เราก็มองเห็นว่าเขาก็ยังเฝ้ารอคอยแต่คุณอะ ตัดไม่ขาดจริงๆตัวเขา เรามองว่ายังไงเขาก็ยังตัดคุณไม่ขาด ต่างคนต่างยังตัดกันไม่ขาดเลยอะค่ะแต่มันเป็นความรักที่ว่า มันเป็นความรักอย่างที่บอกคือรักสามคนน่ะนะคะมันก็เลย อืม เรามองว่าถ้าเร็วๆนี้เป็นไปได้ความเป็นไปได้เรามองว่าเขาอยากจะกลับมาหาคุณนะ นะคะ อาจจะมีการกลับมาเจอกันนะคะเรื่องราวของคุณกับเขาอะค่ะโอเค เรามองว่าเร็วๆนี้อาจจะมีการติดต่อมาบ้างสำหรับเขานะคะไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะเขาอาจจะแชทมาคุยกับคุณไม่อาจก็อาจจะโทรหาคุณนะคะเร็วๆนี้เรามองว่าอย่างน้อยๆตัวเขาเองนั่นแหละจะเป็นฝ่ายอาจจะติดต่อมาหาคุณนะคะเหมือนกับที่คุณอยากกลับไปหาเขาอะค่ะเพราะว่าสองคนเรามองดูแล้วว่ามันยังตัดกันไม่ขาดนะของชาวตุล ถ้ามีการกลับมาเราก็ขอให้คุณเคลียร์กันดีๆนะ ที่มองเห็นเพราะยังไงก็มองเห็นว่ามีการกลับมาอยู่แล้วล่ะ เพราะตัวเขาอะลองแล้วล่ะ ลองตัดสินใจตัดคุณละ ลองแบบฉันจะเด็ดเดี่ยวฉันจะแน่วแน่ฉันยังไม่สนใจใยดีแต่เปล่าเลยมันไม่เป็นผลในหัวใจเขาสุดท้ายเขาเขาก็ต้องยอมแพ้หัวใจตัวเองนะคะ ที่มองเห็นอาจจะมีการติดต่อกลับมาของเขานะ หรือแม้แต่กระทั่งตัวคุณอยากจะติดต่อหาเขาเราก็มองว่าติดต่อได้เลยนะคะเนี่ยอืม เขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะถ้ามัวแต่ฝืนไปหรือมัวแต่ เครียดมากไปอ่ะเรามองว่ามันก็เป็นผลร้ายสำหรับตัวชาวชาวตุลด้วยนะคะคุณต้องปลดปล่อยตัวเองออกมาปลดปล่อยหัวใจตัวเองออกมาค่ะนะคะถ้าอยากติดต่อกลับไปก็ติดต่อได้เลยแล้วเราก็มองว่าเขาก็จะติดต่อหาคุณด้วยนะคะ ที่มองเห็นตรงนี้นะ อย่างน้อยๆอาจจะมีการอาจจะมีการติดต่อกลับมาของใครบางคนคนคนนั้นที่คุณแอบรอคอยอยู่คนคนนั้นที่คุณไม่เคยเปิดใจยอมรับใครนะคะแต่มันอาจจะเป็นหนึ่งแหละอย่างที่บอกชัดเจนว่า มันอาจจะกลายเป็น ประเด็นตรงนี้ขึ้นมาคือก่อนหน้านี้มันมีเรื่องรักสามเศร้าใช่ไหมคุณก็ต้องเคลียร์กันให้ดีว่ามันจะเอากันยังไงจะไปทิศทางไหนนะครับเพราะ แต่ที่รู้ๆคือคุณสองคนยังตัดกันไม่ขาดเท่านั้นเองนะ โอเคไหมชาวตุล ช่วงสิบห้าวันนี้น่าจะมีการติดต่อจากใครบางคนบ้างนะสำหรับคนที่มีปัญหากันอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูชาวโสดบ้างว่าเป็นยังไงนะ ขอดูชาวโสดหน่อยเถอะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ว้าวชาวโสด คุณพร้อมมากเลยอะค่ะคุณมีความพร้อมแล้วอะเรามองเห็นว่าชาวโสด บางคนในบางคนนะคะต้องบอกว่าในบางคนอาจจะมีการสละโสดเร็วๆนี้นะ แค่ในบางคนนะคะชาวโสดนะ หรือแม้แต่กระทั่งตัวคุณเองก่อนหน้านี้คุณมีประเด็นกับ คนคนนั้นของคุณมาเนี่ย อืมเราก็มองเห็นว่าคุณก็ยังไม่ไม่เลิกที่จะคิดถึงเขาอ่ะยังคงหวงเขามากอ่ะนะคะคนที่เขาเคยทิ้งคุณไปเทคุณไปเรามองว่าคุณรอคอยเขาแต่เพียงผู้เดียวของชาวโสดแล้วเดี๋ยวเรามองว่าอย่างน้อยๆเร็วๆนี้คุณก็อาจจะได้รับข่าวดีนะคะในเรื่องคนคนนั้นของคุณก็เป็นไปได้นะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณตั้งใจเด็ดเดี่ยวแล้วล่ะว่าคุณจะไม่ คุณลองเปิดใจเปิดดูตัวเองดูนะคะคุณอาจจะเจอรักครั้งใหม่เข้ามาก็ได้นะคะแล้วรักครั้งใหม่ของของคุณนั้นเนี่ยมันอาจจะนำพาไปสู่เรื่องราวดีๆในอนาคตนะคะอาจจะเจอคู่ครองที่ถูกใจที่คุณรอคอยมานานก็เป็นไปได้ที่คุณไม่ยอมเปิดใจให้ใครเลยนั่นแหละอาจจะเป็นคนทางไกลนะคะแล้วเข้ามาในลักษณะคู่ครองด้วยที่มองเห็นของชาวโสดชาวตุลนะ มันมีการแบบว่ามองเห็นอะไรแวบๆที่ว่าการเป็นคู่คนเก่ากลับมาหรือเปล่านะคะบางคนอาจจะได้เจอคนเก่ากลับมาด้วยนะคะเร็วๆนี้นั่นแหละอาจจะมีการกลับมาคุยกันตกลงร่วมกันหรือแม้แต่กระทั่งมีข่าวดีแน่ๆที่มองเห็นในตัวคุณณตอนนี้นะคะ ต่อให้ไม่ใช่คนเก่าเราก็ยังมองเห็น เอ่อ เป็นรักครั้งใหม่ที่ดีด้วยนะ เดี๋ยวก่อนดูหน่อยนะคะ คือใครกันแน่เดี๋ยวมาดูนะชาวโสด คุณยังรอคอยในสิ่งที่อืมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณยังรอคอยในสิ่งที่คุณเสียไปแล้วแบบว่าคุณยังอะไรอาวรณ์เขาอยู่เลยอะค่ะชาวโสดอ่ะอืมทั้งทั้งที่คุณมีความพร้อมสับแล้วอ่ะนะคะคุณเพียบพร้อมทุกสิ่งอย่างเลยอ่ะนะคะเพียงแต่ว่าคุณเป็นคนที่แบบว่า อืมคุณยังอะไรอะไรเก่าๆมากกว่าไม่พร้อมจะเปิดใจให้ใครแต่เราถ้าเราบอกว่าถ้าคุณลองเปิดใจดูสักนิดนึงอย่างน้อยๆก็น่าจะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณบ้างแหละนะคะ ทำให้มันพัฒนาต่อยอดไปได้ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างเขาบอกว่าเร็วๆนี้ อาจจะมีการอาจจะคุณอาจจะมีการลงเอยกับใครนะคะเนี่ย เรามั่นใจว่าคุณน่าจะมีการลงเอยกับใครแน่ๆแล้วล่ะสร้างอนาคตร่วมกันน่ะ นะคะ คุณต้องเปิดเผยตัวเองอะต้องแบบว่าลองเปิดใจให้ตัวเองบ้างอย่าปิดกั้นตัวเองอย่าปิดกั้นทุกสิ่งอย่าง เพราะเรามองเห็นคุณปิดกั้นนะคะคุณยังคุณแบบไม่ยอมเปิดใจให้ใครเลยอะนะคะแล้วเราก็มองเห็นว่าหนึ่งแหละถ้าจะมีการมาของใครบางคนคนใหม่ก็มาคนเก่าก็มาดูดีๆนะคะทั้งคนใหม่ทั้งคนเก่ารักครั้งใหม่ก็มาค่ะคนเก่าก็กลับเข้ามาด้วยนะคะแน่ๆแหละคือหนึ่งแหละที่มองเห็นชัดเจนมากคือคนเก่านะคะคนที่เป็นคู่ทางไกลของคุณนี่แหละหรือคนที่เคยอยู่ไกลกันแล้วหรือคนที่เคยเกิดการบล็อกเทกันมาแล้วแล้วคนที่คุณรอคอยอยู่ตั้งนานนั่นแหละนะคะนั่นแหละค่ะเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะช่วงสิบห้าวันนี้ดีใจด้วยนะ ยู ชัวร์ เรามองว่าอาจจะกลับมาเริ่มต้นรักกันใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้อาจจะกลับมา สร้างอนาคตร่วมกันอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้นะคะแล้วเราก็มองว่ายังไงเสียคนเก่าของคุณก็น่าจะมีการวนกลับมานั่นแหละนะคะคอยรอฟังข่าวเขานะ ทั้งคนเก่ากลับมารักใหม่ก็อาจจะมีเข้ามานะคะแต่เรามองประเด็นเลยว่า คุณรอคอยคนเก่าซะมากกว่าคุณไม่ได้เปิดใจรักครั้งใหม่หรอกคนที่คุณรอคอยมานานนานนานแสนนานพยายามจะตัดใจจากเขาก็ตัดไม่ขาดนะนะ คนที่คุณปิดกั้นตัวเองเพื่อรอคอยเขาแต่เพียงผู้เดียวอะค่ะนะคะคนเก่าของคุณคนนั้นน่ารัก ทั้งโสดทั้งมีปัญหาเลยอะค่ะเรามองว่าอาจจะมีการเจอกันยังไงก็ต้องมีการเจอกันคุยกันน่ะนะ ชัวร์ เขาจะติดต่อมาหาคุณนะคะ ทั้งโสดทั้งไม่โสด อืม เรามองว่าคุณอย่าเครียดคิดมากนะอาจจะมีการกลับมาของใครบางคนเท่านั้นเอง อาจจะมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งก็ได้นะคะ ชัวร์ ทั้งคนเก่าทั้งคนใหม่จริงๆเข้ามาตอนนี้เลยชาวตุลเหมือนกับเหมือนกับคุณเนื้อหอมเลยอะค่ะนะคะทั้งเก่าทั้งใหม่เลยเก่าก็กลับมาใหม่ก็จะมีเข้ามาทีนี้มันอยู่ที่คุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะเลือกใครแต่เรามองเห็นในใจคุณยังไงก็เลือกเขาคนเดิมนะคะคุณยังไม่ยอมเปิดใจให้คนใหม่แน่ๆดีใจจังเลยสำหรับชาวตุลทั้งโสดและก็คนที่มีประเด็นกันอยู่อย่างน้อยๆคนมีประเด็นกันอยู่เรามองว่ายังไงก็ได้กลับมาเคลียร์ใจกันแน่นอนนะคะส่วนคนโสดก็มีทั้งใหม่ทั้งเก่าเลยโอเคไหมชาวตุลแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปน่าจะเป็นคลิป ราศีอ่าคลิปธาตุลมละนะคะความรักของชาวธาตุลมคลิปนี้ไปก่อนนะคะชาวตุล ดีใจด้วยเลยนะคะสิบห้าวันนี้ มันจะมีเรื่องดีๆเข้ามาหาคุณในเรื่องความรักนะคะคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ